สวัสดีค่ะ หนูน้องพอใจนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว L O L กันค่ะ นี่นะคะเป็น L O L Season Glitter นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกสีชมพูนะคะ เป็นลูกลายขาวสีชมพูอะไรสักอย่างนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่ามีถึงเจ็ดเซอร์ไพรส์เลยนะคะ นี่เขาก็จะบอกไปนะคะว่า แต่ละชั้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วนี่นะคะ วิธีแกะคือรูดซิปนะคะ นี่นะคะแต่เราจะมาลองรูดว่ารูดได้จริงหรือเปล่าคะนี่ สามารถรูดได้อย่างนี้เลยนะคะอ้าว ไปหมด โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเรื่องแรกเลยแป๊บนึง อ่า นี่นะคะ มันก็จะมีอะไรซ่อนอยู่เหมือนกันนี่แกะออกมา อ่า เดี๋ยวดูซิมีอะไรซ่อนอยู่ไหม
เอาทิ้งไปเลยดีไหม
อ่าไม่มีหรอคะ น่าจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยชั้นที่สองกันเลย นี่ อ้าว เออมันรูดซิปไม่ได้นะคะ เราก็จะเด็กแกะด้านข้างเทนนะคะโอเคแกะด้านข้างก็ได้อ่านี่ไงรูดแล้วมีอะไรซ่อนอยู่เป็นสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์นะคะ อ่า โอเค เป็นสติกเกอร์นะคะ มีหลายรูปเลยนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าต้องใส่น้ำถ้าแกะซิปไม่ได้ก็แกะอย่างนี้ไปเลยแล้วกันค่ะ นี่เราจะเซอร์ไพรส์แล้วนี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่า นี่ อ่าอ๋อเซอร์ไพรส์นะคะ เราก็ต้องแกะออกมาดู นี่ เดี๋ยวเราจะมาพอเจอตัวตุ๊กตาแล้วเราค่อยมาแกะกันได้นะคะ เราจะได้ลุ้นทีเดียวเลย อ่า เราจะได้แกะรัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอแกะตัวนี้ก่อนนะคะ อ่า ตรงนี้เหมือนจะมีสะพายเหมือนกันนะคะ แต่เราต้องแกะชั้นสุดท้ายก่อนนะคะ นี่ ชั้นสุดท้ายนะคะ นี่ไม่รู้จะรูดได้ไหม อ่า รูดไม่ได้ค่ะ อ่า อืม อ่า นี่นะคะ ลูก L L นี่มีสะพายอีกแล้วอ่าเราจะแกะตัวข้างในกันเลยนะคะสามสองหนึ่ง เยอะมาก ทุกคนดู นี่นะคะ เป็นน่าจะเป็นซองตัวละคร L O L นะคะ อ่า ต่อไป น่าจะเป็นถุงอะไรสักอย่างนะคะ น่าจะเป็นอ c เซสซอรี่นะคะ หรือเครื่องประดับนี่นี่ นี่นะคะ เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ นี่ เราก็จะสามารถมาอ่านตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ โอเค แล้วเขาก็จะมีที่ห้อยมาด้วยนะคะ ไว้สำหรับถือเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะซองเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะ อ่า โอเค เรามาแกะตัวละครก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครแล้วเพราะลมมันถุงใหญ่นะคะเอาแกะก่อนอุ้ย นี่ นี่นะคะ นี่ นี่ผม ผมเป็นกากเพชรด้วยทุกคน ผิวสีดำนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีถุงมือด้วยนะคะ สามารถขยับร่างกายได้เนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นชุดของเขาอีกสี่ถุงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูถุงนี้กันก่อนเลยดีกว่า อ่า นี่นะคะ เก็บกันเลย อ่า อันนี้ อุ้ยหล่น <laughs> รอนหมดอ่า นี่น่าจะเป็นชุดนะคะ นี่ใช่ชุดจริงด้วยทุกคน น่าจะเป็นชุดแบบเอลลอยนะคะ โอเค อ่า ต่อไป เป็น accessory นะคะเดาว่าน่าจะเป็นรองเท้านะคะ อ่า เราประกอบกันเลย อ่า เป็นขวดนม อ่า L L ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือขวดนมนั่นเองนะคะ อ่า สามารถใส่น้ำได้นะคะ ต่อไป นี่ อันนี้น่าจะเป็นรองเท้า ใช่รองเท้านะคะ นี่ สองคู่นะคะ สองคู่ นี่สองคู่เลย อ่ะ <laughs> มันเล็กนิดนึง อุ้ย
สองข้างค่ะ
สองคู่สองข้างนั่นแหละค่ะ
สองข้างหนึ่งคู่
สองข้างหนึ่งคู่โอเค ต่อไปถุงสุดท้าย ชิป อ่า เป็นอะไรอะคะ หนูไม่เคยเห็นเลย
มงกุฎ
มงกุฎเหรอคะ อ่า โอเค น่าจะเป็นมงกุฎนั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบตัวละครกันก่อนนะคะ อ่า เริ่มแรกเราจะมาใส่ชุดให้น้องตัวนี้กันก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งตัวตุ๊กตากันใหม่นะคะ อ่า อย่างแรกเราขอเอาคู่มือกับสติกเกอร์มาวางตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เกะกะนะคะ แล้วตัวลูกบอลนะคะ เราจะมาวางตรงนี้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่เกะกะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบทีหลังนะคะ เอาตัวนี้ก็ได้ โอเค นี่เราจะมาเริ่มประกอบชุดกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องใส่ชุดให้น้องเขาก่อน น่าจะเป็นชุดเอลโลนะคะ เดี๋ยวเราใส่กันดู นี่ ใส่ชุดให้น้อง ชิป หมูใส่ยากเหมือนกันนะคะ <laughs> ใส่ยาก ชุดน้องคงไม่เล็กไปนะคะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันเล็กมาก ชิป
อืม
แอะ
อย่าให้สายเดี่ยวขาดนะจ๊ะ
<laughs> น่าจะไม่ขาด
ค่อยๆดึงนะจ๊ะ บิดแขนหนูมาข้างหน้าหน่อยสิคะ
โอเคบิดแขนมาข้างหน้านะคะอ่ะบิดมา เออ ใส่ได้ดีออก เออ นี่นะคะ ใส่ได้แล้วนะคะ นี่เป็นชุดเอลลอยนะคะ น่ารักมาก ถ้าจะไม่ใช่เอลลอยนะคะ ถ้าจะเป็นชุดใส่เดียว อ่า ต่อไปกระโปรง เราก็จะใส่จากด้านล่างขึ้นไปนะคะ อ่า ชึบ ใส่กระโปรงน้อง โอเค ตอนนี้กากเพชรติดตัวเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเกลี่ย เอากากเพชรออกจากตัวน้องด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งผมทั้งชุดเป็นกากเพชรหมดเลยนะคะ อ่า โอเค นี่เราก็ได้ชุดน้องแล้วนะคะ สวยและน่ารักมากเลยนะคะนี่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา นี่ใส่รองเท้าให้น้อง โอเค รองเท้าน่าจะไม่ใหญ่ไปนะคะ อ่า รองเท้าน่าจะไม่ใหญ่ไป โอเค โอเค ประกอบข้างหนึ่งชึบ อ่า โอเค นี่นะคะเราได้แล้วนะคะ อ่ามันน่าจะเตะนิดนึงนะ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบ อันนี้น่าจะเป็นมงกุฎกันเลยนะคะ อ่ารองเท้ามันเตะไปนิดนึงเนาะโอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ มันน่าจะหลวมไปนิดนึงนะ ส่วนรองเท้าก็ มันน่าจะเตะนะคะ มันน่าจะเตะเห็นไหมมันอ่า มันอ้าออกนะคะ ส่วนข้างนี้ก็ใส่ได้นะคะ นี่ ข้างนี้แน่นเลย โอเค ต่อไปนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องนอนตรงนี้ก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตถอดมงกุฎกับรองเท้าออกด้วยนะคะ อ่า ถอดมงกุฎกับรองเท้าออกก่อน โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะมา นี่ขวดนมนะคะ ขวดนมเราค่อยไปใส่น้ำตอนหลังเนาะ ต่อไปนะคะเรานี่ น่าจะเป็นการประกอบนะคะ นี่ น่าจะไม่ประกอบไม่ยากอะไรนะคะ นี่เราก็แค่ประกอบเข้าไป ประกอบเขาเข้าไป อ่า นี่ จากนั้นนะคะ เราก็ประกอบอันนี้ด้วย ตรงนี้เป็นส่วนที่ยากนะคะ ยากอยู่ จะต้องทำให้ตรงนะคะ เออน่าจะทางนี้นะคะ เออได้ได้ เออ นี่ไง นี่ ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวนี่นะคะ ที่ห้อยนะคะ อ่าที่ห้อยกันก่อน เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงที่มีเท้ายืนนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ จะประกอบเข้าไป อ่า ชิบ อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นรูปห้อยอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถเอา L O L ของเราใส่เข้าไปได้นะคะ อ่า จากนั้นนะคะ ขวดนมอันนี้นะคะ เราจะต้องไปใส่น้ำนะคะ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้จริงหรือเปล่านะคะ นี่ไง นี่นะคะ เขาให้ บีบอันนี้นะคะ แล้วก็แช่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยนะคะ ค่อยปล่อย มันก็จะมีน้ำอยู่ในนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอามาป้อน L L ของเรานะคะ L L จะมีปฏิกิริยาหลายอย่างนะคะ ก็คืออาจจะร้องไห้ อาจจะอ้วก อ้วกนะคะ หรืออาจจะ ฉี่ราดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ อันนี้นะคะต้องเอา L L ของเราไปจุ่มน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีนี้กลายเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนได้จริงไหมนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ อ่า เราก็ต้องใส่ น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ ลืมไปเราต้องใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็ทำได้ทำไปแล้วนะคะ เอาอันนี้มาประกอบกับอันนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ เราก็สามารถเอาประกอบเข้าไปได้นะคะ ข้างหลังจะมีคู่มือนะคะ เราก็ได้แกะมาแล้ว อ่า อย่างที่บอกนะคะ อันนี้สามารถเข้าไปยืนได้นะคะ แต่ต้องใส่รองเท้าก่อนนะคะ ไม่งั้นน่ะ เท้าของ L L มันเล็กไปนะคะ แล้วก็จะล้มนะคะ มันก็จะล้ม อ่า อ่า โอเค อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือต้องเอาขวดนมเนี่ยนะคะ มาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเกะให้ดู อ่า ให้ดูแป๊บนะคะ อ่า นี่ ขวดนมมาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ ใส่ตรงนี้นะคะ อ่า ก็เอามาใส่ตรงนี้ ถ้าใส่ไม่ได้ก็พยายามงอมลงไปนะคะ หวังว่าจะใส่ได้นะ ชิปแล้วก็พยายามยัดมันเข้าไปนะคะ เนาะหรือถ้ามันยัดไม่ได้นะคะเราก็เอาไปใส่ข้างหลังนะคะอ่ะปิดก่อนนี่ ส่วนมงกุฎเราก็มาใส่ด้านหลังนะคะเพราะมันใส่ไม่พอเนาะ ชิป ใส่เข้าไปนะคะสำหรับ L O L นะคะมีหลายตัวเลยอ่าเราก็ได้ตัวนี้นะคะอ่าได้ตัวนี้นะคะชื่อเป็นเพชรนะคะเป็นรูปแบบเพชรนะคะอ่านี่สังเกตได้ว่าจะมีสัญลักษณ์เพชรอยู่นะคะอ่าจะมีแบบเพชรก็คือแบบธรรมดา แบบหัวใจ ก็คือแบบเรสุดๆแล้วก็แบบดาวนะคะก็คือเรธรรมดานะคะ โอ เค โอเคค่ะสรุปก็คือเราได้ L O L พร้อมกับไข่หนึ่งใบมานะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะน้องพอใจขอลาไปก่อนนะคะไว้โอกาสหน้ามาเจอกับ L O L ตัวใหม่นะคะบ๊ายบาย